โอเค น่าจะเข้าระบบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไลฟ์พิเศษแบบสุดๆเลยนะคะ แอร์จะมา <laughs> ดู เอ้ย ไม่ใช่ดูสิ เบลอไปหมดละ แอร์จะมาแชร์นะคะ วิธีที่จะหาเงินจากพวกแก๊งมิจฉาชีพนะคะ อันนี้เรื่องจริง นี่แอร์กำลังทำเงินอยู่ในกลุ่มของแก๊งมิจฉาชีพนะคะ ก็จริงๆวันเนี้ย วันนี้มันเป็นประมาณวันที่สองแหละนะคะ วันที่สองแหละ ที่ ที่ ที่แอร์ได้เข้าอยู่ อยู่ในกลุ่มแก๊งมิจฉาชีพเนี่ย ก็คือว่า เขาก็จะแบบว่าเชิญ เชิญโทรมาหาเราใช่ไหมคะ แล้วก็เชิญเราเข้ากลุ่ม แล้วก็พอเราเข้ากลุ่มแล้วเนี่ย เขาก็จะมีกิจกรรมให้เราทำเยอะแยะเลยนะคะ เป็น เป็นกิจกรรมที่ทำกดติดตามร้านค้า ก็จะได้ เอ่อ ค่ากดติดตามอะไรอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวเนี่ยได้เวลา เดี๋ยวแอร์จะทำให้ดู นี่แอร์ยังอยู่ในกลุ่มอยู่เลยนะ <laughs> พวกมิจฉาชีพมันยังไม่รู้ตัวนะคะ ก็แต่เรารู้ตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวแอร์จะให้ดูนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือไลน์กลุ่มของแก๊งมิจฉาชีพนะคะ มันจะตั้งชื่อกลุ่มว่ากลุ่มกิจกรรมนะคะ มีคนอยู่ สามร้อยสามสิบเอ็ด คน นี่ เมื่อ เมื่อวาน เมื่อวานมี สามร้อยสามสิบสาม แปลว่าดีดออกไปแล้วสองคนนะคะ สงสัยแบบเชือดเขาแล้วไง นี่ เดี๋ยวแอร์จะให้ดูนะคะ พอเข้ามาปุ๊บนะคะ มันจะมีกิจกรรมขึ้นตรงนี้ค่ะ เราเนี่ย อันนี้คือเป็นกิจกรรมกดติดตามร้านค้านะคะ เราก็เข้าไปเลือกกิจกรรมนี้นะคะ กดติดตามร้านค้า ก็ ก็จะได้เงินค่ากดติดตามนะคะ อันนี้คือได้ ได้ฟรีๆนะคะ ซึ่ง ซึ่งมันโอนให้เราจริงๆค่ะ <laughs> นี่นะคะ เราก็กดติดตาม กดติดตามปุ๊บ คราวนี้เราจะต้องแคปหน้าจออันเนี้ย ส่งไปหาอีนางแอดมินที่ ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นคน อ่ะ ดูแลเราพูดคุยกับเราเหมือนเป็นที่ปรึกษาให้กับเรานะคะ เวลาเงินจะเข้าเงินจะออกเนี่ย ก็คือจะต้อง เอ่อ ติดต่อผ่านแอดมินคนนี้เท่านั้นนะคะ ที่ ที่เป็นคนแบบดูแลเราเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวแอร์จะแคปหน้าจอนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะ อยู่ในรถนะคะ <laughs> มันอาจจะลำบากนิดนึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแคปหน้าจอค่ะ ตอนนี้แอร์แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไป ไปที่ไลน์ของ ของยายคนที่ดูแลแอร์นะคะ ปึ๊บ นี่ คนนี้ค่ะ ฝ่ายกิจกรรมชะเอมนะคะ นี่เลย เข้าไป อันนี้นี่คือที่แอร์ทำเงินนะคะ ที่แอร์ทำเงิน วันนี้แอร์ทำเงินได้เยอะมากเลยนะ นี่นะคะ ส่งงาน ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่สิ นี่ เราก็คือส่งงานไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขาอะโอนเงินเข้ามา นี่นะคะ ส่งงานไปปุ๊บ เราพิมพ์ว่าส่งงาน ส่งงานค่ะ เพื่อ เพื่อที่จะรับค่ากดติดตามนะคะ ของแอร์ได้ห้า ได้ครั้งละ ห้าสิบห้า บาท แอร์ก็ทำแบบนี้ทั้งวันเลย ได้ ได้เงินนี่คือเป็นพันเลยนะคะ <chuckles> ทำทั้งวัน เพราะว่าเขา เขาจะมีกิจกรรมทั้งวันเลยนะคะ แต่มันมีกิจ อีก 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 อีกกิจกรรมพวกนี้เป็นกิจกรรมที่แบบว่าเขาต้องเสียเงินให้เราไง เนี่ย เดี๋ยว ๆ ต้องเข้าไปกลุ่มนี้ นี่ คือนี่นะคะ กิจ กิจกรรมเนี่ย กิจกรรมมันจะมีกิจกรรมให้เราเล่นทั้งวันเลยนะคะ ซึ่งมัน มันจะมีกิจกรรมที่เรียกว่ากิจกรรมการกุศล อันนี้อะที่จะทำให้ทุกคนอะเสียเงินกันเป็นหลักแสนเลยนะ แอร์ไม่แน่ใจว่า เนี่ย ตัว ตัวอย่างไม่มีแล้วนะคะ เพราะเขาไอ้นี่เขาลบ เขาลบออกไปแล้ว เพราะว่ากิจกรรมใหม่ๆมันจะรันนะคะ ก็คือกิจกรรมที่เป็นการกุศลเนี่ย ก็คือจะให้เราเนี่ยโอนเงินเข้าเท่าไหร่ก็ได้นะคะ หรือว่ามันจะมีบางช่วงที่เขาก็กำหนดเงินมาเลยว่าจะโอนเงินเท่านี้ได้กำไรเท่านี้ โอนเงินเท่านี้ได้กำไรเท่านี้อย่างเงี้ย ยิ่งมากยิ่งได้มากอะค่ะ ถ้าโอน โอนน้อยก็ได้กำไรน้อย ตรงนี้เนี่ยถ้าใคร เอ่อ ทำช่วงแรกเนี่ย ไม่ ก็ไม่โดนโกงหรอกค่ะ แต่พอมาวันที่สองปุ๊บเนี่ย มันจะมีปัญหาแล้ว มัน มันจะมีปัญหาการ การโกงกันเกิดขึ้นก็คือเข้าไปปุ๊บเนี่ย คุณทำกิจกรรมโอนเงินทำกิจกรรมแรกเสร็จอะ คุณจะต้องทำกิจกรรมอย่างอื่นอีกเป็นภารกิจที่สอง ถ้า ถ้าเกิดคุณไม่จ่ายเงินทำภารกิจที่สอง เงินที่คุณจ่ายในการ เอ่อ เข้ามาทำกิจกรรมในก้อนแรกก็จะโดนยึดไปเลยนะคะ ก็จะไม่ได้เลยนะคะ อันเนี้ยคือเป็นกลโกงค่ะ เนี่ย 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 แล้วคนนี้พวกที่อยู่ในเนี้ย คิดว่าน่าจะเป็นหน้าม้า ส่วนใหญ่น่าจะเป็นหน้าม้าค่ะ ดูแล้วเนี่ย เนี่ย ก็จะมีแบบแคปมาแบบเงินเข้าแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งวันเลยค่ะ มีบาง มีบางคนได้เป็นแสน เพราะว่าทำบุญ เงิน เงินทำบุญ แต่ว่าทำบุญแบบได้กำไรคืองงมาก อันนี้ นี่ นี่ นี่จะเป็นพวก พวกส่งงานสร้างกระแสนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เนี่ย ทั้งวันค่ะ มันจะมีคนได้เป็น เป็นแสนด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เผื่อเจอ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย มีทั้งวันเลยค่ะ นี่คนนี้ เนี่ย คนนี้ได้แสนแสนแปดคิดว่าเป็นหน้าม้าแหละ ไม่น่าจะได้จริงนะคะ น่าจะเป็นหน้าม้าหมดเลยนะคะ คนที่เป็นเหยื่อจริงๆน่าจะมีไม่กี่คนนะคะ ที่ที่แอร์รู้อ่ะไม่ใช่อะไรหรอกนะ เพราะว่าแอร์ดู <laughs> ดูข่าวนะคะ มันมันเหมือนกับที่เราโดนเป๊ะๆเลย แล้วแอร์โชคดีตรงที่แอร์ยังไม่ได้ไปลงทุนอะไรนะคะ แอร์ก็แค่กดติดตามแล้วก็ได้เงินอย่างเงี้ย ก็ก็ก็ทำทำเงินจากการกดติดตามไปเรื่อยๆนะทุกคน หรือหรือว่าอยากจะลงทุนก็ลงทุนแบบต่ำสุดเนี่ย ถ้ามันมีบอกลงทุนพันพันหนึ่งก็ลงทุนพันเดียวพอ แล้วแล้วกำไรก็คือแบบอาจจะได้พันห้าอะไรอย่างเงี้ย ได้กำไรห้าร้อย คือสมมติลงทุนพันหนึ่งอ่าแล้วก็ได้ได้เงินมาพันห้าก็เท่ากับว่าเราได้กำไรห้าร้อยถูกไหมคะ ก็ประมาณนี้ทำน้อยๆทำแบบสมมติว่าถ้าเราแบบเสียเงินตรงนี้ไปเราจะไม่เสียใจอย่างเงี้ยค่ะแอร์แอร์คิดแบบนี้เนาะก็ทำน้อยๆแล้วแบบเนี้ยมันมันได้ตลอดเลยค่ะ เพราะถ้าถ้าเราไปลงเงินเยอะเนี่ยมันก็จะเชือดเราเลย แต่ถ้าเราลงน้อยๆเบี้ยน้อยหอยน้อย <laughs> มันก็จะไม่เล่นเราอะทุกคน มันมันก็จะแบบเออปปล่อยปล่อยเราไปให้เราเป็นตัวประกอบ เราไม่ใช่นางเอกอะเราเป็นตัวประกอบแบบ แต่แต่เป็นตัวประกอบที่ได้เงินจริงนะ แต่พวกที่เป็นนางเอกเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบฟู่ฟ้าเนี่ยอีอีพวกนี้มันก็จะชวนเข้าอีกกลุ่มนึงค่ะ มันเป็นกลุ่มที่แบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าทุนหนา คนทุนหนาเนี่ย พอเข้าไปปุ๊บนะคะ มันมันก็จะมีคนเนี่ยมาแบบว่าเอ่อดึงเข้าไปเลย อยู่อยู่อยู่ในกลุ่มที่แบบเอ้ยเล่นเล่นไก่ทุนหนาเนี่ยดึงเข้าไปนะคะ พอดึงเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีภารกิจหนึ่งสองสามให้เราทำซึ่งอย่างที่บอกว่าเสียเงินนะคะ ทุกภารกิจก็คือต้องเสียเงินก่อน เพื่อที่จะให้ได้เงินกำไรกลับคืนมานะคะ พอภารกิจแรกเสร็จ ต้องทำภารกิจที่สองเพื่อที่จะได้เงินภารกิจแรกคืน ถ้าภารกิจที่สองไม่ทำภารกิจเงินในภารกิจแรกและกำไรทุกอย่างก็คือไม่ได้คืนนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีหาเงินของพวกมันง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยวิธีหาเงินของพวกมันนี่เรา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 เดี๋ยวดูเมื่อกี้นะเมื่อกี้ที่แอร์ส่งส่งงานไปนะคะว่าแอร์กดติดตามแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะว่าแอร์จะได้หรือยังนี่นะคะเขาก็จะขึ้นมาว่าเรียบร้อยแล้วค่ะรบกวนรอเงินเข้าอย่างใจเย็นนี่ไงหลังจากเงินเข้าแล้วอย่าลืมรีวิวในกลุ่มด้วยนะคะนี่นะคะคือวันนี้แอร์แอร์ทำเงินแบบเยอะอยู่นะอันนี้อันอันนี้ก็ได้ห้าสิบห้าห้าสิบห้าห้าสิบห้าโอ้เยอะอยู่นะเนี่ยห้าสิบห้าวันวันนึงก็หาได้เป็นพันอยู่นะคะจากจากอีพวกแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยเนี่ยค่ะทุกคนอันนี้มันอาจมันก็อาจจะเป็นแบบหนึ่งในวิธีที่เราสวนกลับมันไปเลยค่ะมันมาหลอกเงินเราแต่ไม่ใช่ค่ะเราหลอกเงินมันค่ะมันจะให้ลงทุนอะไรเราก็ไม่ต้องลงนะไม่ต้องลง เราเราไม่ต้องลงทุนอะไรกับมันเลยค่ะสักบาท ถ้าอยากจะลงจริงๆอ่าเอาเอาแบบลงทุนขั้นน้อยสุดน้อยสุดไปเลยอ่าเพราะพวกนี้มันมันจะไม่เชื่อแบบเงินน้อยๆหรอก มันจะรอให้เราลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสน แล้วมันถึงจะเชื่อเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะได้เงินแบบ ที่ที่มันตกเบ็ดมาเราก็ลงทุนสักพันสองพันแค่นั้นพอนะคะ ตกเบ็ดไปแล้วได้กำไรมาก็เก็บ ครั้งหน้าก็ไม่ต้องเพิ่มเงินก็ทำเท่าเดิม อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แอร์ก็ได้เงินจากพวกมันก็เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> อีมิจฉาชีพ <laughs> นะคะ ก็เตือนภัยตอนนี้มันมาใหม่เดี๋ยวแอร์จะเล่าอย่างละเอียดเนาะเล่าอย่างละเอียดเลยนะคะว่า มันมาจากมันมาเริ่มจากยังไงนะคะ ก็คือว่าเออมันจะมีเป็นโทรศัพท์เข้ามาก่อนนะคะ เป็นโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยโทรมาจากอ่าช็อปไฟ ฝ่ายของ Shopee นะคะ เราจะมีสินค้าเอ่อสินค้าฟรีมาให้ทดลองใช้นะคะ ให้ให้ให้คุณลูกค้าเนี่ยเลือกเลือกได้เลยค่ะว่าจะเอาสินค้าอันไหน เรามีอยู่สามอย่างให้เลือก หรือบางทีก็โทรมาบอกมีสองอย่างให้เลือกอะไรเงี้ยค่ะอ่ะพอเราเราก็เลือกใช่ไหมคะว่าเราจะเอาอะไรอ่ะมันจะมี เอ่อเตารีดไอน้ำหม้ออบ มีเก้าอี้นวด มีตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็น <laughs> อะไรแบบนี้ค่ะ เราก็โอเค แอร์ก็เลือกอ่ะแอร์เลือกเป็นตู้กดน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ แอร์ก็เลือกไป แล้วปรากฏว่า พอเลือกไปปุ๊บนางก็ขอ add ไลน์เพื่อที่จะขอที่อยู่นะคะ แล้วขอแบบขอที่อยู่เบอร์โทรอะไรอย่างนี้นะคะ เราเราก็อ่านเราก็ต้องให้ไปเนาะเพราะเขาจะส่งของมาใช่ไหม เออนางอ้างว่านางจะส่งของมาให้เราใช้ฟรีๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเลยนะ อ่ะเราก็โอเคเราก็ให้ไปนะคะ แล้วคราวนี้ นางก็ขอ add ไลน์เพราะว่านางก็นำเสนอว่าระหว่างรอสินค้าเนี่ยมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้เลยค่ะ มีเงินให้ฟรีเลยหกสิบบาทนะคะ เป็นค่าแรกเข้า เข้าพอเข้ากลุ่มปุ๊บนะคะ เอ่อแคป แคปหน้าแคปแคปหน้าจอมาได้เลยค่ะ เพื่อที่จะมารับเงินหกสิบบาท เราก็ เข้านะคะ แอร์ก็เข้า เข้าปุ๊บก็เขาก็ เขาก็เอ่อมีเงินโบนัสหกสิบบาทให้จริงๆนะคะ เข้าไปปุ๊บอ่ะก็ได้เงินหกได้เงินโบนัสหกสิบบาท เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีกิจกรรมอย่างที่บอกนะคะ กิจกรรมแบบมาพรึบเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาเต็มไปหมดเลย แบบว่ากิจกิจกิจกรรมอ่าชั่วโมงละครั้งเอ้ยครึ่งชั่วโมงครั้งนะคะอ่ามันจะมีกิจกรรมที่ให้เราแบบว่ากดติดตามร้านค้าร้านนั้นร้านนี้มาตลอดครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะมีสลับกับอีกิจกรรมการกุศลนั่นแหละ ซึ่งมันซึ่งมันไม่ใช่การกุศลหรอกมันแอบอ้าง ก็คือเป็นกิจกรรมการกุศลอะไรหรอที่แบบว่าต้องให้เราโอนโอนเงินทำบุญไป แล้วเงินทำบุญไม่ไม่ใช่ทำบุญนะเป็นการแบบได้กำไรกลับมางงมากเลย สมมุติโอนไปพันหนึ่งอ่ะโอนทำบุญพันหนึ่งได้กลับคืนมาพันห้าอย่างเงี้ยก็เท่ากับได้กำไรห้าร้อยเออมันมันไม่ใช่การทำบุญแล้วปะแค่นี้มันก็ไม่ make sense แล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบแอร์ก็รู้แล้วแหละว่าไอ้พวกนี้มันมันเป็นแก๊งต้มตุ๋นชัวร์ๆเราก็ใจดีสู้เสือค่ะ เราก็เล่นไปกับมันค่ะ เราก็เล่น แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็มีเอ่อมีจังหวะ มีจังหวะที่แบบว่าแอร์ก็อยากลองไงอยากลองแอร์ทำเงินกับพวกมันได้พอสมควรแล้วแอร์ก็เอาเงินตรงนั้นนั่นแหละ ไปไปเล่นไปเล่นการกุศลกับพวกมัน แล้วพอเล่นการกุศลปุ๊บนะคะอ่าเราเล่นน้อยใช่ไหมเราเล่นน้อยก็จะจับกลุ่มเราไปหากลุ่มน้อยๆอ่ะก็ไปอยู่ด้วยกันสำหรับคนที่บริจาคเงินเท่านี้ แล้วก็จะได้ทำกำไรเท่านี้ก็คืออยู่ด้วยกันเนาะก็ไปปุ๊บแป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่โทรมาฮัลโหล
ลูก
อ่าเดินเดินมาเรื่อยๆนะแล้วเลี้ยวขวานะ
โอ้ไม่ใช่หนักเลยลูกมารับได้ไหม
อ่าถ้าถ้าถ้างั้นเดี๋ยวแอร์วนรถไปรับแล้วกัน
ที่เดิมเด้อ
โอเคได้ค่ะโอเค
นี่
<laughs> นะคะก็นั่นแหละค่ะถึงไหนแล้วเนี่ยก็คืออ่ะเราเราเข้ากลุ่มย่อยถูกไหมเป็นเป็นกลุ่มสำหรับเล่นเล่นกิจกรรมการกุศลอะไรอย่างนี้นะเออข้ออ้างก็คือการกุศลแต่จริงๆก็ไม่ใช่นะคะเป็นการทำกำไรนะแล้วคราวนี้เนี่ยพอเราเข้าไปปุ๊บนะคะวันแรกเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเลยเข้าไปปุ๊บทำกิจกรรมง่ายๆก็คือจะให้เราน่ะไปกดไปกดเอ่อทำเป็นแกล้งว่าบริจาคให้ให้มูลนิธิที่เขาแบบเอ่อแจ้งมาเนาะให้ไปสภากาชาดไทยอ่ะให้ไปสืบนาคเสถียรให้ไปอะไรอีกอ่ะคือเขาจะมีมูลนิธิให้เราจิ้มอ่ะแล้วก็ให้เราทำตามว่าให้เรากดตัวเลขเท่าไหร่นะคะเราทำตามปุ๊บเท่ากับเราจบภารกิจเสร็จภารกิจแล้วเราก็จะไปแจ้งแจ้งถอนเงินกับอีนางแอดมินคนนั้นนะคะที่ชื่อเยชเอมอะไรเนี่ยก็คือเราก็กลับกลับไปแจ้งแอดมินใครแอดมินมันนะว่าจบภารกิจแล้วนะคะก็ก็เออก็คือสามารถที่จะถอนเงินที่เราโอนออกเนี่ยออกมาได้นะคะตามตามจำนวนแล้วก็กำไรด้วยนะคะแล้วคราวนี้เนี่ยวันนี้จะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สองใช่ไหมวันเนี้ยวันแรกอะไม่มีปัญหาเลย smooth มากราบรื่นมากพอวันที่สองปุ๊บมันก็คือต้องจะเชือดแล้วไงเพราะว่าจริงๆแล้วมันมันน่าจะเชือดแบบประมาณสักวันที่สองที่สามไม่น่าจะเกินนี้นะคะต้องโดนเชือดกันแล้วเนาะก็คืออ่ามีกิจกรรมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมนะคะแล้วคราวนี้เนี่ย เอ่อ เข้าไปปุ๊บทำเหมือนเดิม โอน โอนเงินไปก่อน โอนเงินเข้าบัญชีใครก็ไม่รู้ว่าโอนไปก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ รอ รอ รอทำภารกิจ สรุปทำภารกิจแรกเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้เงินนะคะ เขาบอกว่าต้องทำอีกภารกิจ ต้องเพิ่มเงิน ต้องเพิ่มเงินอีกหมื่นหนึ่งเพื่อที่จะทำภารกิจใหม่ แอร์ก็เลยแบบ อืม ใช่ละ โดนละ แอร์ก็เลยบอกไปว่า โอ๊ย ไม่มีเงินค่ะ เนี่ยพอดีว่า เงินไม่มีเลยทำไงล่ะคะ ทีเนี้ยมีแค่นี้จริงๆอะไรเงี้ย เราก็ เราก็แอบแอบไปว่าเราไม่มีเงินเนาะ แล้ว เออ นางก็บอกว่า ไม่มีเงินก็ต้องไปหามาให้ได้ครับ ต้องพยายามนะครับ คนอื่นเขาก็พยายามเหมือนกันนะครับ อือหือ นะ แล้วใน ในกลุ่มอันเนี้ยที่ว่าเป็นวงเล็กเนี่ยนะคะ จะมีสมาชิกอยู่ห้าคนที่เหมือนเป็นเหยื่อ แต่จริงๆแล้วแอร์คิดว่าเป็นหน้าม้าทั้งหมดนะคะ ก็มีแอร์คนเดียวที่เป็นเหยื่อแหละ ก็คืออีกสี่คนน่าจะเป็นหน้าม้า แล้วก็ทำ ทำท่าทำทางว่า ไม่มีเงินเหมือนกัน เงินไม่พอ เดี๋ยวไปหายืมก่อนนะคะ อะไรอย่างเงี้ย คือพยายามส่งข้อความมาบิวเราว่าเขาไปหาเงินจากที่ไหนบ้าง บาง บางคนก็ส่งภาพมาว่าอยู่โรงรับจำนำ <chuckles> เอาทองไปจำนำ บางคนก็ส่งภาพมาบอกว่าเนี่ยกำลังขับรถไปยืมเพื่อนอย่างเงี้ย คือตลกมากเลยทุกคน แล้วมีแอร์คนเดียวอ่ะ แอร์ก็เลยบอกว่า อ๋อ พอดีมัน มันหาเงินไม่ได้จริงๆค่ะ ไม่มีใครให้ยืมเลยอะค่ะ ทำไงดีอะคะ แล้วเขาก็บอกว่า อ๋อ ถ้า ถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณหาเงินมาไม่ได้อะ กิจ กิจกรรมทุกคนก็คือล่มเลยนะครับ ทุกคนจะถอนเงินไม่ได้ อ่ะ เราก็เลยแบบ อ้าวเหรอคะ แล้วมัน แล้วมัน แล้วยังไง แล้วยังไงต่อนะคะ ก็คือแบบ ก็คือแค่นี้ก็รู้แล้วอะ แล้วคราวนี้เขาก็บอกให้เราอะไปหามาให้ได้ ยังไงก็ต้องหาให้ได้ ก็เลยบอกพวกมันไปว่า อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะขับรถข้ามจังหวัดเพื่อที่จะไปเอาทองที่บ้าน <chuckles> ไปจำนำแล้วกัน บ้านอยู่ไกลหน่อยนะคะ พอดี พอดีว่าบ้านอยู่โคราช <chuckles> ตอนนี้อยู่กรุงเทพ รอไปอีกสามชั่วโมงแล้วกันนะ อืม สามชั่วโมงครึ่งอ่ะ กว่า กว่าจะถึงบ้านอ่ะ เดี๋ยวถึงบ้านเลยเดี๋ยวจะเอาทองไปขายไปจำนำ แล้วเดี๋ยวจะมาลงต่อ อะไรอย่างเงี้ย ตลกมากทุกคน ตลกมาก แล้ว แล้วพวกมันก็เชื่อด้วยนะ นี่เดี๋ยวให้ดู พวกมันเชื่อนะ แล้วพวกมันก็รอกันเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูอ่ะ นี่กลุ่มนี้ นี่มันจะเขียนว่ากลุ่มการกุศลมิกเนี่ยนะคะ นี่นะคะ แอร์ แอร์ก็เล่นไปกับพวกมันนะ ยังไงก็ต้องรอครบทุกคนอยู่แล้ว <chuckles> นี่นะคะ นี่ นี่แอร์ แอร์นี่ไง แอร์บอกว่ากำลังขับรถกลับโคราช เนี่ยค่ะ จะไปเอาทองที่บ้านไปจำนำ <chuckles> เนี่ยประมาณเนี้ยฮาไหมอ่ะแล้วทุกคนก็ถามเรื่องไหนแล้วครับเหลือสองคนใช่ไหมเนี่ยประมาณจะมาบิวนะคะบิวเราก็เล่นกับมันไปบอกเดี๋ยวเข้า เอ็ม หก ก็ก็สะดวกแล้วค่ะ นี่ไง เราก็เล่นกับมันไปให้มันรอนะคะหลอกให้มันรอ ระหว่างระหว่างที่มันรอเนี่ยนะ ระหว่างที่มันรอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแอร์ให้ดูนี่ เดี๋ยวแอร์ให้ดูคนคนคนนี้กำลังจะขับรถไปขอยืมเงิน คนนี้กินข้าวรอ เดี๋ยวให้ดูคนนี้คนนี้ไปร้านทองจ้าเพื่อที่จะแบบว่า จะจะเหมือนกับทำให้เราดูว่าเนี่ย ไปจำนำทองมาแล้วนะ อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ตลกมากเลยอ่ะ นี่นะคะ เนี่ย มีคนไปจำนำทองด้วยโอ้โหตลกเลยอ่ะ นั่นแหละแล้วแอร์ก็หลอกให้มันรอไปสามชั่วโมงแล้วในระหว่างสามชั่วโมงนะคะ แอร์ก็มาทำเงิน ใน ในกลุ่มใหญ่เหมือนเดิม นะคะก็คือกดติดตามแล้วก็ได้ครั้งละห้าสิบห้าบาท กดปุ๊บได้ห้าสิบห้าบาทอย่างเงี้ยทำทั้งวันนะคะทำทำทั้งวันมันจะมีเอ่อครึ่งชั่วโมงครั้งหนึ่งก็ทำไป จนจนกว่ามันจะรู้ตัวแล้วมันก็จะบล็อกเรา <laughs> เรา ไม่แคร์อยู่แล้วนะคะเราได้แค่ไหนเราแค่นั้น เราไม่เสียอะไรนะคะ ถ้าถ้าเรากดติดตามปุ๊บอ่ะก็ ก็ก็ได้จริงๆนะทุกคนก็ได้จริงๆนะพอกดกดติดตามร้านค้าปุ๊บได้จริงๆมันโอนเข้าจริงๆเพราะว่าเงินแค่เนี้ยมันไม่สนหรอกมันได้มันมันหลอกคนได้เยอะกว่านั้นนะคะ ก็แอร์ว่าอีกสัก อีกสักครึ่งชั่วโมงมันคงจะต้องบล็อกแอร์แล้วแหละเพราะว่า แอร์แอร์หลอกมันว่าแอร์ขับรถมาจากกรุงเทพใช่ไหมสามชั่วโมงมันก็น่าจะต้องถึงโคราชแล้วปะ นั่นแหละค่ะทุกคน อันเนี้ยก็คือให้ดูเลยนะคะสดสดร้อนๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ เนี่ย แอร์ก็หลอกให้พวกมันรอนะคะ พวกนี้เนี่ยเป็นหน้าม้าทั้งหมดนะคะ ให้ให้พึงระลึกไว้เลยนะทุกคนว่าเป็นหน้าม้าทั้งหมดนะคะ พอพอเราลงทุนอะไรไปเนี่ยเขาก็จะดึงเรามาเลยนะคะคือถ้าเกิดเราไม่ลงทุนเนี่ยเราอยู่แบบไก่กาอาราเล่ในกลุ่มใหญ่เนี่ยแล้วเราก็เออ อาศัยว่าได้เงินค่ากดติดตามร้านค้าไปอย่างเงี้ยก็อยู่ได้นะ อยู่แบบชิลๆเลยแหละวันหนึ่งก็ได้หลายร้อย แบบนั้นก็ได้นะคะหลอกกินเงินมันไป อยู่เงียบๆกินเงินเงียบๆค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นการแชร์วิธีหาเงินจากอีพวกมิจฉาชีพนะคะในเมื่อมันต้องการจะหลอกเอาเงินเราใช่ไหมเราก็ต้องหลอกเอาเงินมันค่ะ อะไรที่เราไม่ต้องเสียเงินอ่ะเราทำได้เราทำเลยกดติดตามร้านค้าก็กดค่ะเราไม่ได้เสียหายอะไร ได้เงินด้วย นี่นะคะ อีพวกมิจฉา เดี๋ยวอี อีพวกมิจฉาชีพมันก็ ตอนนี้นะ ตอนนี้มันคือทำแบบนี้นะทุกคน อันเนี้ยกำลังระบาดเลยนะ อย่างวันเนี้ยมีอีแก๊งเดียวกันนี่แหละ โทรมาหาแอร์ด้วย จะให้เข้ากลุ่มแบบเนี้ย ก็เลยบอกว่าเข้าแล้วค่ะ อืม ใครที่ไม่รู้เนี่ย ก็ มัน มันเล่นกับความโลภของคน ไม่รู้จะยังไง คือมัน มันเล่นกับความโลภของคนจริงๆนะคะ ถ้าเราไม่โลภอะ เรา เราก็ไม่เสียเงินเยอะ เนาะ โอเคนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ